สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชค ชาแนล นะครับ พามาพบกับสูตรของแนวทางลาวสตาร์ปกติและ วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ต้องการรับเลขฟันตัวเดียวเม็ดเดียว แนวทางเราพัฒนาฮานอยรอบเย็นนะครับ เข้าทุกวันปังทุกวันนะครับ และแนวทางหวยหุ้นหวย วี ไอ พี วีซ่าต่างๆ หวยพิเศษต่างๆนะครับ ให้แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้นะครับ ผลของวันที่ ยี่สิบหก ปกติออก เก้าเจ็ดหนึ่ง ล่างออก ห้าห้า V ออก ห้าสองเก้า สี่ศูนย์ นะครับ ยี่สิบหก แอดให้ ห้า กับ หก ฮะ ห้า มารอบปกติและก็รอบ V นะครับ เจาะ ห้าห้า ไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งคือ ห้า นี่นะครับ มานี่ เลขเจาะไม่มา มาขาวิ่งขารูดนะครับ เมื่อวาน ก็ยินดีกับคนที่ตามด้วยนะครับ มาดูเลขเด่นวันนี้ครับ เด่นวันนี้ได้แก่ สาม และ สี่ ครับ เจาะ สอง ตัว สาม สอง สาม ห้า สาม แปด สาม หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ หนึ่ง เน้นนะครับ สาม สอง กลับ สี่ แปด ครับ เจาะ สาม ตัว หก สาม สอง เจ็ด สี่ แปด ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า ครับ เข้ากลุ่ม ไลน์ ไอ ดี ฮะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดสรุปลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ เด่น สาม กับ สี่ เน้น สอง ตัว สอง เม็ดครับ สามแปด อ้อ ขอโทษครับ สามสอง และ สี่แปด ครับ เม็ดเดียวฮะ เจ็ดสี่แปด ไอ ดี ไลน์ ตามนี้ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ